ช่วยวันผู้ช่วยไทยบ้านทำงานท้องที่นะครับ วันนี้มาที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ โดยการที่ เป็นประเพณีขึ้นเขาทุกปีนะครับ
เทศบาลตำบล
จะทำการบวงสรวง
ผมวีรวกร หลีประโคน เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับพิธีบวงสรวงที่นี่เสร็จก็จะดำเนินการไปที่ทางขึ้นเขานะครับ ตามชุดแต่ละชุด
และในเวลาอีกสักครู่นี้นะครับ
Stop ก่อน
ของการประกอบ
ครับนี่คือกำลังจะเตรียมการทำพิธีบวงสรวงนะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์
เตรียมการบวงสรวงพิธีนะครับ ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับนี่คือด้านบนนะครับ ที่จะขึ้นปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนต่างๆ ก็เตรียมมารอนะครับ ที่จะตั้งขบวนนะครับ
เทพและเทพประจำทิศ
กำลังจะเตรียมการนะครับเนี่ย
นาคราชช่วง
ทีมงานนี้ก็
ภาพจำหลักบัว
ของตำบลปราสาทครับเนี่ยทีมงานที่ผมจะต้องเดินขบวนด้วยวันนี้นะครับ นี่ครับ ขบวนนะครับ นะครับ ทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละครับเนี่ยมาเพื่อที่จะเตรียมการรอตั้งขบวน เตรียมการเลยครับนี่
ถ่ายเอาสาวๆ ไว้ดูหน่อย ถ่ายแล้วจะพูดกัน สาวๆ ใน